มันใช้ได้หลายรูปแบบ
ครับผม
คือผมชอบไปฟังเพลงแหละ จริงๆทำงานก็ได้ ตัดต่อคลิปอะไรอย่างเงี้ย คือมันทุกย่านความถี่เนี่ยตอบสนองได้ดี
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมนัท AudioCity ครับ
สวัสดีครับผมป้าย AudioCity ครับผมวันนี้เราจะมาทำอะไรครับคุณนัท
วันนี้เอาลำโพงเป็นลำโพง Reference Monitor จากแบรนด์ เจ บี แอล One Series หนึ่งศูนย์สี่ บี ที ก็จะเป็นลำโพงกำลังขับ หกสิบ วัตต์ ขนาดดอกนี่ก็จะเป็น สี่จุดห้า นิ้วครับ
คือเห็นรูปร่างแบบนี้เขาใช้งานแบบไหนคุณนัท
ก็สามารถใช้งานได้ทั่วไปเลย จริงๆ เอาไปใช้ฟังเพลงก็ได้ หรือคนที่นำไปใช้งาน production ต่างๆ ผลิตสื่อผลิตเพลง ตัดคลิป ตัดต่อวิดีโอได้หมดเลย เพราะว่าตัวเขาเนี่ยก็มีบลูทูธแล้วก็
อ่ะ
input อื่นๆ รองรับด้วย
ใช่ไม่ใช่มีแค่แบบว่าเสียบกับคอมได้อย่างเดียวนะในกล่องเขาจะให้สาย เอ ซี มาหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็เป็น
ครับ
อาร์ ซี เอ to สามจุดห้า นะครับแล้วอีกอันนึงก็เป็นเป็นสายเปลือยมาให้
ครับ สายเปลือยนี่ก็คือใช้งานง่ายๆเพียงแค่เสียบจากด้านหลัง
ใช่ ใช่เขาไว้พ่วงลำโพงอันนี้ก็คือแบบว่าไว้เสียบกับคอม
ใช่
คุณก็เอา อาร์ ซี เอ เนี่ยขาวแดงเนี่ยเสียบด้านหลังตรงนี้นะครับแล้วก็เอาฝั่ง
อืม
สามจุดห้า เข้าคอมหรือว่าโน้ตบุ๊กก็ได้
หรือว่ามือถือก็ได้ ก็คือ
ข้างหลังก็มีรูระบายซับคือมีซับเนี่ยคือนุ่มเลยซื้อไปแรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่นุ่มหรอกอาจจะเออมันจะแข็งหน่อยเพราะว่ามันยังไม่เคยผ่านการเปิดมาแต่มันก็เลยเหมือนว่ายังไม่
ครับ แข็งๆหน่อย
burn ดอกแหละใช้ไปซักประมาณห้าเดือนปีนึงอะไรเงี้ยจะนุ่มเอง
ครับ เดี๋ยวผมบอกสเปคคร่าวๆนิดนึง ก็จะเป็นลำโพงดอก coaxial ด้วย คือในรูปแบบของ coaxial เนี่ยก็คือเขาจะอยู่ในแกนเดียวกันซ้อนกันอยู่
อืม
บูฟเฟอร์จะเป็นดอกขนาด สี่จุดห้า นิ้วครับ แล้วก็ tweeter ที่ใช้ขับเสียงแหลมเนี่ยก็จะเป็นศูนย์จุดเจ็ดห้า
ครับ
นิ้ว ในส่วนของกำลังขับก็บอกไปแล้วว่าเป็น หกสิบ วัตต์ ก็คือเขาแบ่งข้างละ สามสิบ โดยแอมป์ที่ใช้ก็เป็นแอมป์ class D ด้วย
ใช่
ในเรื่องของบลูทูธครับ ก็เป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์อืม
เกือบจะใหม่ล่าสุดอะ
อืม ก็คือใหม่ๆเลย
แล้วตัวนี้ก็ออกมาได้ไม่นานด้วยด้วยนะครับแล้วก็มีสองสีนะให้เลือกกันเป็นสีดำแล้วก็สีขาวนะ
ครับ อืม ในส่วนของดีไซน์ก็จะเป็นมนๆ
ออกวงรีวงรีนิดนึงอะ
อืม
ด้านตูดนะครับก็ไม่สามารถยึดน็อตหรือยึดอะไรได้นะ
อืม
คือวางข้างจอลำโพงสวยๆผมเคยเอามาใช้วางกับ Mac นี่เราใช้สีขาวนี่โอ้โหโคตรแหลมลงตัว
สวยงามเข้ากันดี
ใช่มันลงตัวมากๆแล้วความดังของเขาเนี่ยได้เท่าไหร่ครับคุณอานี่
ก็ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่ ดี บี เลย
เอ่อเจ้าตัว Studio Monitor เนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองตัวนะครับก็เป็นตัว Master หนึ่งตัวแล้วก็ตัวลูกหนึ่งตัวโดยที่จะเชื่อมผ่านสายนี้แดงแดงดำเขาก็ให้มาในในกล่องนั่นแหละครับแล้วก็เสียบได้เลยตามสี
อืม ครับ ตามสีเลย
ใช่ข้างหลังก็จะมีตรงเนี้ยจะมีสีแดงกับสีดำแล้วก็เอาสีแค่เสียบตามที่เขาบอกใช้งานง่ายมาก
อืม อืม คือตัว master เนี่ยมันจะเป็นตัวหลักที่มี input ต่างๆ แล้วก็เป็นปุ่มปรับฟังก์ชัน
คือมีกี่ฟังก์ชันครับคุณนะ
ก็มี ห้า ฟังก์ชันครับ
อ่ะ
ปรับได้ที่ด้านหน้าเลย เราสามารถเลือกซอสที่เรานำมา Input ได้ว่าจะเล่นจากไหน อย่างถ้าเกิดเราเล่นเพลงจากบลูทูธเราก็สวิตช์ไปที่บลูทูธหรือเป็น
ครับผม
อาร์ ซี เอ เป็น ที อาร์ เอส ก็เลือกได้เลย แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น All ก็คือเล่นทั้งหมด
ก็คือหมดแล้วครับเรามานำเสนอเพราะว่ามันใช้งานง่ายแล้วก็ราคาถูกไม่ได้ขายเป็นข้างนะครับอันนี้ขายเป็นคู่
อืม จ่ายเป็นคู่เลย
คือคือเอาไปก็คือพร้อมใช้งานเลย
ใช่ครับ แล้วมันก็ตอบโจทย์กับงานได้หลายหลายรูปแบบ
โอเคเดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะให้ไปฟังเสียงเจ้าตัวนี้กันโอเคเดี๋ยวลองไปฟังกันเลยครับผม โอเคครับผมก็ฟังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณน็อตคิดว่าไงบ้าง
อุ้ยชอบเลยครับตัวนี้คือประทับใจมันใช้ได้หลายรูปแบบ
ครับผม
คือผมชอบไปฟังเพลงแหละจริงๆทำงานก็ได้ตัดต่อคลิปอะไรอย่างเงี้ยคือมันทุกย่านความถี่เนี่ยตอบสนองได้ดี
ใครที่สนใจตัวนี้นะครับก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อสแกนเข้ามาสั่งซื้อนะครับผมหรือว่าใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับดูได้ที่ audiocity dot co dot th นะครับแล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางด้วยนะครับก็เป็นช่องทาง audiocity dot th นะครับก็วันไหนนะครับเราว่างๆก็จะเข้าไปไลฟ์ในนั้นนะครับมีสินค้าให้เลือกมากมาย
อืมครับและใครถูกใจคลิปนี้ครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ผมทั้งสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ